ว้ายอะไรว้ายกูขับแล้วอยู่ ภาษาอะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย
กระต่ายกระต่ายน่ารักน้อง
อ้าว ถ้ากระต่ายต้องคุยกระต่ายว่าไง เดี๋ยวกระต่ายมาร้องจิ๊ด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 ไม่ใช่เหรอ
นั่นหนู
อ๋อลืมเลย แล้วกระต่ายร้องว่าอะไรอ่ะ
กระต่ายมาแล้วมันกระต่าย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 
อ๋อร้องอย่างงี้เหรอไม่ใช่กระต่ายไม่มีเสียงเหรอ
นึกไม่ออกเหมือนกันอ่ะเปิดเสียงกระต่าย
กระต่ายมันไม่ร้องไม่ใช่เหรอ แล้วนี่นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block เช่นเคยนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block โอทัฟเฟิลโอโทโบเฟกเอ้ยโอ ทูโบเอ้ยโอโทโบเฟก แล้วก็ Lucky Block วูฟี่ นั่นเลยแล้วนี่นะครับแล้วก็มาสู้กับบูชกันนั่นเองก็คือว่าบูชเนี่ยมาจากการ์ตูนเรื่อง
ฟิก ที่เป็นแบบ
ทอม ไม่ใช่บูชเนี่ย
เนี่ยบูชลี
ไม่บูชเนี่ยมาจากการ์ตูนเรื่องทอมแอนด์เจอรี่ทุกคนซึ่งบูชเนี่ยจะเป็นแมวดำขาวในเรื่องทอมแอนด์เจอรี่นะครับทุกคนก็คือว่า
ทำไมเห็นนี่จะเป็นตาทำไมไม่ใช่ขาวอ่ะเป็นชมพู
ก็กูลืมคิดไงกูเพิ่งคิดได้ตอนที่มาเปิดคลิปได้ไง <laughs> ซึ่งบูธเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่ทอมเรียกมาเนี่ยก็คือว่าให้เรียกมาจัดการเจอรี่ทุกคนนั่นแหละซึ่งทอมเนี่ยมาจัดการเจอรี่ไม่ได้ก็เลยไปโทรหาบูธให้มาจัดการให้เพราะว่าบูธเนี่ยเขารับจำกัดกำจั
กำจัด
ดหนู ซึ่งพอบูธมาเนี่ยก็นะนั่นแหละก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่สรุปก็ปังปีหน้านะครับทุกคน
ไอ้การ์ตูนเรื่องนี้หนูแม่งคือแมวอ่ะไปจังหวะที่สามารถจับหนูได้ไม่จับเว้ยจะมีสการสะกิดเว้ยสะกิด
เอ้ยนี่ไงจับไปแล้วจังหวะจับหนูจ้าจับไปแล้วนี่อย่างนี้ใช่ไหมนี่จังหวะจับ
นี่ไง ใครบอกหนู
อ้าวแล้วเป็นไร
กูควาย
อ๋อ <laughs> คนอะไรด่าตัวเองควาย
มึงไม่เล่นมึงไม่เล่นมึงต้องให้กูเล่นเองมึงใช้ต้องบอกเออหรือไปไม่ใช่หนูเป็นควายมึงน่าจะเล่นอย่างงี้มึงน่าจะเล่นเองมึงให้กูเล่นเองมันทำไมวะ
อ้าว อ้าว โอเคได้มาเถอะข้าวของบูธก็ไปกันทุกคนมาเดี๋ยวเรามาแลกกล่องกันดีกว่ามาไม่ได้เปิดกล่องอยากวางอะไรก็วาง
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงบอยแป๊บนึงบอย อ่ะเอาใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไมวะ
อะไร
มึงยิ้มอะไรวะ
มาเอาใหม่มาทุกคน <coughs> อ่ะวาง
เฮ้ยกูไม่สลับนะมึงแรกเลยกูไม่สลับ
ไม่มาเร็วๆเอาเปิดแล้วนะไปเอาเนี่ยของกูแล้วของมึงไม่เปิด
ไม่ กูไม่เปิดงั้นกูเปิดค้างมัน
ไม่เปิดของมึงก่อนไม่เอา
ไม่
เปิด
เอา
ไม่เปิดกูไม่เริ่มนั่นไงกูยังไม่ทำอะไรมึงเลย บอยแต่เดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมกูวาง
มึงกูรู้ว่ามันคือ-100เมื่อกี้
ก็ ใช่ไงกูวางลงลอยมันเป็นแบบเนี้ย
คือความดวงดีกูมันทำอะไรกูไม่ได้หรอวะ
คือมีน้องบอกว่าให้พี่เอากล่องลบรอยให้บอยหน่อย <laughs> กูก็เลยวางให้มึงไม่ใช่เลย
ก็คือกล่อง-100ก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเห็นปะ
<laughs> ครับมากันเปิดปกติเลยอันนี้เป็น Wither Block ก็คือเป็นแร่เหรออ๋อเป็น gem
อยากต่อยหน้า
ว้ายอะไรว้ายกูขับแล้วอยู่ ไอ้เก่ง บอยกูต้องดีใจใช่ไหมคือน้องบอกว่าพี่ครับมึงรู้ไหมว่าช่องมึงเป็นช่องที่กรี๊ดดังที่สุดตั้งแต่กูเจอมา อันนี้กูต้องภูมิใจใช่ไหม
ถือว่าเป็นคำชมทางอ้อม
โอเคเส้นเมื่อกี้กูกรี๊ดดังไหม
ไม่ดังไม่ดังขอดังกว่านี้
อ๋อได้เดี๋ยวมันมึงให้กูคาบของก่อนอย่าได้ระเบิดนะแล้วเมื่อกี้ไป ไอ้บอยกูคาบของอยู่ อ่ะใส่ก่อแดงดีไหมเออก็ดีอยู่ speed แต่ว่าดาบมันแค่ damage 70โอ้โหกูลงน้ำไปจอกูขาวเลยโอเค
ขาวจั๊วะ
ใช่ เฮ้ยอะไรอ่ะ มัน speed ทุกคนอ่ะเราลองแล้วกล่องอะไรอ่ะอันนี้ยังไม่เหมือนปลาได้ใช่ไหม
อย่านะ
ว้าย
กูไม่มึงจะปาทำไมกูรอของอยู่
อ้าย ก็กูไม่รู้มันคือระเบิด
แล้วมันของของกูมึงปาทำไม
ก็กูไม่รู้มันคือระเบิดกูบอกอยู่
อ๋อ แล้วมึงจะปาทำไมล่ะมันคือของของกู อ๋อ
ที่ตอนกูข้ามมึง
นี่มันตัวนี่ไม่ได้หรอเนี่ยทำงี้เพื่ออะไรวะทีนี่กูขึ้นแล้วนะกูหัวร้อนมากเลย
เดี๋ยว ตอนกูข้ามกูมึงยังมาใส่กู
กูปาใส่อะไรกูเปิดได้เหอะ
ก็กูของกูเหมือนกันทำไมนี่มันู
ก ปาอะไรอ่ะฮะกูปาอะไรกูเปิดได้ก่อนโห
ก็มันแบบอ้า
มึงไม่ต้องพูด ของหายเลยมึงจะรับผิดชอบกูยังไง
แล้วทำไมกูต้องรับผิดชอบเลยอ่ะเฟกกูโอ้โห
มึงรู้ไหม เฟกโกเลยมึงมันอะเฟก
ไม่อันนี้อ่ะมันคือขนมแต่มันกินแล้วแบบมันบวก buff โคตรกากทุกคนเอาจริงโอ้โหอันนี้กากมันแค่จะหัวใจแต่นี่คือก่อแดง
ขนมบ้านไหนมันกินแล้วบอกปั๊บว่ามันก็สมจริงป่ะวะไหมครับอ่ะมึงก็บ้าป่ะ
อ้าว ครับครับและเมื่อทอ enchant ทำไมกินแล้วมันได้
เออ
buff อ่ะฮะ
เออนี่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เกาะ อุ้ยเกาะนี้มันแตกกันนึกว่าทุกคนแต่นี้มันแตกไม่ได้แล้วนี่ดีกว่าด้วยโอเค อ่ะกูถอไปเลย
ต่อไม่แตกแล้วทุกวันแหละเกมเนี้ย
เออถ้าจะไม่ผิดเนี่ยบูบี้มันจะมีของกินแล้วทุกคนอ่ะอันนี้แอปเปิลเขียวเขียนว่าอ่านไม่ออกอ่ะลองกินดู
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดทำของกูหายอ่ะ
อ๋อแค่ speed ก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูไม่ใช่ของของกู
แม่งมันยังไม่ชันได้เห็นหน้าเลยเสกคืนก็เสกไม่ได้ไม่เห็นหน้า
เสียงโชคได้เป็นไข่เอ้ยไม่ใช่ไข่กูเมาเนี่ยไอ้นั่นมันฝรั่งทำได้อ่ะมึงอะไรกูฮะ
ตีก็ตีไม่เข้ากับเจ้าใช่ไหม
อะไรฮะไม่เข้าเหรอฮะเข้าหรือไม่เข้าเออโอ้โหเออไม่เข้าก็ได้ปะอ้าว แล้วทำไมของกูเข้าอ่ะอ๋อกอกกูแตก
กาก
ก็กอกกูแตก
โอ้
อ่ะต่อไปแร่บูบี้อุ้ยแล้วทำไมเมื่อกี้แอนวิวถดซับใส่หัวมึงแล้วมึงไม่ตายอ่ะฮะเสียวิวปิดเมื่อกี้ก็เมื่อกี้แอนวิวหล่นใส่หัว
shit อะไร ไอ้
อันนี้ winter ฮะคือมันเพิ่มหัวใจเหรอ อ๋อคือมัน regen หัวใจครับทุกคน
เพิ่ม ไปก็โดนกูตีเพิ่มไปโดนกูตีก็ตายดิ
แต่มัน regen หัวใจไม่ทันหรอกทุกคนเพราะว่าดาบเรามันเยอะไงอ่ะอันนี้แอปเปิลทองเอาแค่แอปเปิลทองก็พอมึงไม่ให้อ้าว enchant กูจะพูดเลยไม่ให้ enchant กูแล้วมันได้ enchant อ่ะอันนี้ธนู
แค่นี้ก็เกทับมึงแล้ว
อันนี้บวกได้ใช่ไหมอ๋อบวกไม่ได้เดี๋ยวก่อนปลาอะไรอ่ะผมยังไม่ได้ buff ที่ปลาได้ของบูฟี่เลย อ่ะโอ้โหแต่ละอย่างนี่เออ
โอ้ shit
อันนี้มันระเบิดเองเหรอหรือมึงทำกู
ยังไม่ทำอะไรเลย
เชื่อมาดีไหมเนี่ย อ่ะเชื่อก็เชื่อ
เอ้ามึงก็ไปดู footage เอากูยังไม่ทำอะไรเลย
แหมพูดได้กิจแหมเก่งมากว่ามึงฮะ
เอ้ไหนอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เป็นแร่เฮ้ยบอย อะไรอ่ะได้กล่องมีอะไรด้วยอ่ะอ่ะปลาดิอ้าว
หืม
อ่ะ ไปแล้ว
ไม่ดาบนี่ไงดาบ
เอาได้ดาบเหรอ
ใช่
เฮ้ยบอลแต่กูได้แร่ที่มาว่ะ
แล้วแต่ว่ามึงเตรียมใจเลยนะว่ามึงโดนกูแน่
แต่กูได้แร่ rainbow เมื่อกี้มาเอ้า ฮะ อ๋อกูนึกว่า search ค้าง <laughs> มันเปิดมาได้ของอันนี้เป็นสีขาว กินแล้วได้เหรอวะไม่เห็นได้เลยอ้าวจะทำอะไรเขาเธอ
มึงจะดีไปไหนเป็ดมาดิ
อ้า ว แร่ rainbow
มึงคิดว่ามึงบินได้แล้วมึงเฟี้ยวเหรอ
แร่ rainbow ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยบูฟี่มาให้ของกินกูมาได้ดีบู เดี๋ยวกูจะห่อเป็น
มึงเก๋าเหรอ
หรือว่าต้องห่อเป็นหมาก่อนนี่ไงพูดห่อปุ๊บได้ปั๊บเลยอันนี้ไม่ใช่ความแข็งแกร่งเองอ่ะ ไอ้นี่นี่ก็บ้าจังเลยนะฮะมึงว่างฮะ
เหมือนมึงอะ
อ่ะอันนี้ EXP อันนี้คืออะไรวะ อ่ะกินได้อ๋อหน้าแก๊สบอยไอ้บับหน้าแก๊สคือมันเป็นหน้าแก๊สแล้วก็แบบทำตาแบบ
ปิดปิด
ปิบเดียวก็คือบับนี้ก็คือถ้าเจอแก๊สเมื่อไหร่คือแก๊สจะกลัวเราแล้วหนีใช่ไหมทุกคนกูโดนเด็กดาวนี่แหละ <laughs> น้องคงบอกเด็กเอ้น้องคงบอกแก๊สหนีบ้านมึงดิพี่มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ย
เด็กยังไม่พิมพ์เด็กเขายังไม่ว่าอะไรบอก
เอาก็ความในใจ
แล้วแบบใช่เหรอครับพี่ผมเพิ่งรู้นั่นเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อะไรกูพูดเล่นเดี๋ยวเขาคิดจริง
ก็มึงให้ข้อมูลมั่วเองอ่ะมึงโดนด่าแน่
อันนี้พัวปั๊บไอ้ดาบที่มึงตีกูเมื่อกี้ damage เยอะใช่ไหมกูจำได้อยู่ฮะ
20,000 ล้านมั้ง
อ๋ออ่ะอันนี้ บอย
ว่า
หันมาดิ <laughs> กูก็มีแล้วเหมือนกันป่ะแป๊บหนึ่งครับก่อก่อน
ก็กูมีทั้งเซ็ตอ่ะ
ก่อได้เหรอ
เออ
อ๋อนั่นคือก่อที่ใส่อยู่เหรอ
เออ
อ่ะรองเท้าแดงผมไม่เอานะ อ๋อเหรอก็คือไม่ตายเหรอ อ๋อไม่ตาย ไม่ตายจริงด้วยเฮ้ยก่อโหดว่ะส่วนมันที่ชื่อบูฟี่ อ่ะงั้นเราต้องห่อนี้ทุกคนเพราะว่าห่อเราไม่ได้ของอันนี้ jetpack ไม่เอาหรอก
หอยเหรอ
มาบอยเราห่อพร้อมกันหลังเที่ยงคืนพร้อมยัง
เอาเลยมา
มาว้าว อ่ะ
เฮ้ยเหมือนมากโอ้โห
เปิดแล้วดิ
ดูแบบว้าวแม่เชื่อเพื่อนกูจะมันหมาขนาดนี้
เปิดแล้วได้ของ บอยนี่ของมึงเหรอหมวกขาวอ่ะฮะ
ใช่แล้วหนวดขาวอะใช่
อ่ะไหนลองกินแอปเปิลนี่ดูดิ อันนี้ได้เป็น buff อะไรวะอ๋อหายใจใต้น้ำ
ไอ้รีบเปิดรีบเปิดดี
<laughs> คืออันนี้ปลาแล้วระเบิดใช่ไหม อ่ะ curse อะอะไรวะอ๋อก็คือ CURE พวก buff ที่แบบแปลกๆผมจะไม่ค่อยรู้นะอะไรมึงทำทำไมฮะ มึงทำอะไร มึงว่างเหรอ <laughs> กูไม่เดือด
กูจะทำให้มันเกิดสงคราม
ร้อนอะไรเลยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะไม่มีอะไรทุกคนโอ้โหเสียงผู้โคตรไอ้นั่นกล้อง มึงเหลืออะไรแล้วอ่ะฮะ
ฮะเหลืออย่างละ16
อันนี้กับอันนี้ เอาผมว่าเอาสีขาวกับพวกสีขาว buff IV กูเหลือ24 22ถือว่าใกล้เคียง
ไอ้เคียงอะไรกูจะเหลือ11กับ11แล้วเนี่ย
เฮ้ยเบียร์มี2แก้วเองอ่ะเดี๋ยวค่อยกินทุกคนมี2แก้ว เดี๋ยว buff มันโหด
กูมี 64กินบอก
ฮะเบียร์เหรอ
มี 64 2เออ
โห อันนี้รองเท้าฮะอ๋อทุกคนดูนะอันนี้กล่องบูบี้อันนี้กล่องขนมโห โอเคเฮ้ยไส้กรอกใช่ไส้กรอกไหมเหมือนไส้กรอกอยู่นะ
สีขาวของกูเองอะใหญ่ป่ะ
โหเล็กว่ะของกูใหญ่กว่าว้าย
เฮ้ย
บอย เมื่อกี้กูได้โอโทโฟ enchant แบบนี้มาจะเป็น enchant อ่ะแล้วกูเปิดได้ไปแล้วมันฟ้าผ่าหายไปอ่ะ
ดูนี่นะ
ฮะ เฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละบอยขอหนึ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่
เอาก็มันหายอ่ะ
มึงทำออกไหวแล้วแกไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับของของฉัน
ของของมึงก็คือของของกู โอ้ย
ไม่ของก็คือของกูของของกูก็คือของของกูอยู่ดี
ดาบนี้ damage น่าจะกากกูว่าแล้วดาบ damage ที่สุดจะเป็นดาบต้นคริสต์มาสนะทุกคนนั่นแหละส่วน
ร้องเพลงคิดมาดิ
อันนี้หัวใจ
Jingle bell jingle bell jingle all the way
มึงว่างเหรอ
เอาว่านี่ใกล้หมดแล้วเนี่ย
มาโอ้โหมึงเปิดรัวเนาะอันนี้สายลุงคืออะไรอ่ะ OP Lucky Magic กูเก็บไว้เลยอันนี้ดะ โห แต่ก็เยอะแต่ก็ไม่เยอะไม่เท่าดาบเรา มา
หมดละ
ขาดกางเกงนี่กางเกงได้มาแล้วโอเค
Jingle bell jingle bell jingle all the way
นี่ไงบอยได้ มาแล้ว enchant ได้มาแล้วโอโทโฟ enchant มา
แล้ว
11 11แล้ว
11 12
เดี๋ยวกูว่าถ้ากูได้ของดีแม่งปาระเบิดใส่กูแน่เลยอ่ะ กางเกง enchant ไหน สีน้ำตาลกับสีขาว ผมไม่รู้ว่ะ อ่ะผมเอานี้ดีกว่าเฮ้ยของมันเข้าตัว แล้วบอกกูเปิดชาร์จเนี่ยนะกันนี่เกงสายลุง ถามว่ามันต่างกันไหมมันก็ไม่ต่างกันหรอกผมเอานี้ดีกว่าเอาโลเฟดีกว่า มาอ้าวแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเกือบหายไอ้แกนเดี๋ยวของกูหาย อันนี้หัวไม่เอาเอากูมีแล้วนี่หว่ากูจะเอาทำไมวะ
ไม่ต้องพูด
แล้วกูเป็นอะไรวะเนี่ยไอ้ มึงเอามาสิกูทำไม
กูจะกวนมึงจนกว่ามึงจะรำคาญ
กูไม่รำคาญหรอกกูรักมึงนะจุ๊บจุ๊บอันนี้มีแล้วไม่เอา
ไม่มีทาง
มาหมดแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะขอสู้กับบูธกันดีกว่าทุกคนไปกันเลยแล้วทุกคนมาพวกเราจะขอเสียเนาะซึ่งไอ้ขนมโอเดอร์โฟเนี่ยผมไม่น่าจะกินพวกไอ้ธรรมดานี้นะพวกคือมันกากอ่ะนั่นแหละงั้นผมทิ้งไปเลยแล้วกันนะเห็นไหมคือมันกินแล้วมันแบบไม่มีอะไรเลยนะผมว่าผมเอาช่องเก็บของที่แบบกูแบบลกไอ้พวกเนี้ยเอามาวางไว้อย่างอื่นดีกว่านะอย่างเงี้ยส่วนแอปเปิลไอ้พวกที่ถามว่ามันดีว่ามันก็ งั้นน่ะอ่ะผมกินให้ดูเลยอันนี้ OP จะโหดอยู่ก็กากดีอ่ะอันนี้ล่ะอันนี้ก็ก็กากไปต่างกันเลยแอปเปิลทิ้งไปทั้งหมดเลยเดี๋ยวกูพอทิ้งแล้วกูแพ้กูโดนด่าได้เลยเนอะอ่ะมาบอยพร้อมยังกิน buff เลย
อ่ะ
โอเคผมกิน buff ก่อน
กินหมดแล้ว
นี่แต่ว่าเดี๋ยว OP Magic ไอ้ที่ผมได้มาอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกินนะตอนสู้กับบอยโอเค
กินเลยดิโอ้กะเก็บไปสู้เดียวเลย
ไม่เอา มาถ้าพอเปิดเลยเอ้ยสู้เลยซึ่งบูธเนี่ยเขาจะแบบตีรัวนะเพราะว่าแบบเขาจับหนูเก่งไงคือเปรียบเทียบเราเป็นหนูโอ้โหมึงก็วิ่งเดียวรัวเกินบูธอะโหล
มึงวิ่งได้แต่มึงบินไม่ได้ไงพวกกูโกงไง
แล้วก็ธนูผมไม่ใช้นะทุกคนมันเป็นแมวมันจะบินได้ไง คือในหนังคือแบบทอมแอนเจอรี่อะคือแม่งบูธแม่งวิ่งเร็วอย่างนี้เลยบอยคือแบบไปจับเจอรี่อะโอ้โห แต่มันตีกูไม่เข้า โอ้โห
แล้วถอดเรา unbreakable เหรอ
ตายแต่ประเด็นคือบูธมึงลืมอะไรรู้ไหมบูธมึงลืมถือขวานมาตีพวกกูถือค้อน
กูที่เป็นรองเท้าเหรอ
ไม่คนละบูธมันลืมถือค้อนมาแต่ถึงถือค้อนมาไงเราก็ชนะอยู่ดีขออีกรอบ
เอาล่ะ
แล้วก็เผื่อใครสงสัยว่าธนูหายไปไหนนะนี่นะธนูคือมันกากทุกคนผมเลยไม่อยากใช้ไม่ใช่อะไรทิ้งไป ขออีกรอบ มันทำอะไรเราไม่ได้เลยทุกคนมันถึงจะเป็นแมวจับหนูเก่งก็ตามแต่เราเป็นแมวไงมันเลยจับเราไม่ได้แต่ถ้าเราเป็นหนูมันจับไม่ได้แน่ๆกูว่า
ไม่เราไม่ใช่หนู
แต่ว่ามึงว่าถ้าบูธอะเจอกับมัสโซ่อะมึงว่าใครจะชนะวะไอหนูมัสโซ่อะย่าเจอรี่อะ
มัน ก็มันเคยเจอกันแล้วก็มาโซ่ชนะไงมึงเคยดูจริงปะเนี่ย
อ๋อไอ้ฉากที่มันโดนแมวอยู่กับกองขยะได้นะ
เออ
อ๋อโอเคมาตอนไปสู่ของเราซึ่งสู่ของเราเนี่ยบอยคือที่แน่อะยังไงใส่กบมันก็แบบบินได้เอ้ยมันก็ชนะอยู่แล้วเอ้ยเสมออยู่แล้วงั้นถอดก่อนเลย
อ่ะคุณถอดเลย
ถอดทั้งหมดเลย กินบัฟเลยกินเยอะจะได้ต่อสุขภาพนี่ มา
ก็ใส่กินเยอะไปก็แพ้อยู่ดีมึงอะ
นี่ กินไปเยอะมาพร้อมยัง
ทำแล้ว
พร้อมแล้วมาเลยไหน มือเก่งสักแค่ไหนกันไอ้เก็ตอ้
ไอ้ อะไรอะทำอะไรอะเขาใกล้ได้เปล่าเขาใกล้ได้เปล่า
าว
เขาใกล้ได้เปล่าโอ้ย
อ้าว อ๋
เอ้ย
อก็คือเสมอ
เอ้ยเอ้ย
เสมอ
เราบ้าหมดเปล่าแอปเปิลมีกี่ลูก
ไหน เยอะ30ลูกไหนบอลเป็นอมตะเพราะอะไรไหนดูหน่อยผมเคลียร์บัฟก่อนไหน แอปเปิลนี่เหรอ ฮะอ๋อ ผมลองกินดูก่อน
วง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 
โอ้โห ไม่ใช่เป็นอมตะก็ไม่แปลกไม่บ้าบูขนาดนี้แล้วของเราล่ะ ของกูเนี่ยแค่เนี้ยบอยของกูไม่ได้โหดเท่ามึงของฮะอันนี้แหละของกูมันแค่เกาะแดงไงแล้วก็เบียร์เบียร์โหดไหม เบียร์โอ้โหโคตรกากเลยกู แล้ว enchant เนี่ย
แอปเปิลเนี่ยมึง
ฮะอะไรนะ
ชนะเพราะแอปเปิลแดงแค่นั้นแหละ
ใช่ก็คือว่าผมชนะเพราะแอปเปิลแดงแล้วถ้าผมไม่กินอะไรล่ะ
ดูว่ามี ชนะอะไรเสมอ
อ๋อถ้าไม่กินกูก็กูก็ตายดีกว่าใช่ใช่ อ๋อคือนี่มันทำให้แค่บินได้เฉยไม่ได้บวก buff อะไรเลยอ๋อ
ชนะละกูชนะละ
เดี๋ยวโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับก็เสมอไปเพราะแบบเราได้แอปเปิลกันมาแบบสูสีเนาะ
ตัวสีอะไรกูเรียกแอปเปิลเยอะกว่ากูชนะ
อ้าว <laughs> ก็กูไม่ตายอ่ะ
เอากูแอปเปิลชนะกว่าชนะเอาว่าด้วยความเป็นความจริงแล้ว
แต่ว่าถือ ว่าเปิดแอปเปิลยากอยู่นะผมนี่ก็เกือบไม่ได้แอปเปิลเหมือนกัน
ยากอะไรกูได้เต็มเลย
ผมว่าถ้าผมไม่ได้แอปเปิลสีแดงนี่เนี่ยกูแพ้มันกูว่านะ
ก็รอดเพราะแอปเปิลนะมึงอะ
<laughs> ไง <laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนะครับก็เสมอไปส่วนบูธแล้วก็ชนะไปเนาะซึ่งบูธเนี่ยไม่สามารถจับแบบอย่างพวกเราได้เพราะเราไม่ใช่หนู
สำหรับคลิปนี้ขอชอบลืมกดไลค์ช่องผมอยู่ใต้ description ไว้เจอคลิปหน้าบาย